วัฒนธรรมอันดีงามนะครับเรียนเชิญท่านทางด้านนี้นะครับ ท่านใดที่ติดภารกิจใด มาร่วมซื้อกายศาสตร์เพื่อนำเงินเข้าวัดนะครับ ก็เรียนเชิญท่านได้นะครับทางด้านนี้แต่จะไม่มีผมไม่ได้เลยยุ่งตายอ่ะ ก็นะครับขณะนี้นะครับหลวงพี่ให้กับผู้ใจบุญนะครับที่ได้มาร่วมบุญงานประเพณีกวนข้าวกายศาสตร์ของวัด ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่า ขณะนี้ท่านพระครูปิยรัตนานุกูลหลวงพี่ต่อ
เป็นที่ระลึกนะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่ท่านผู้ว่านะครับได้ทำพิธีกวนกายศาสตร์นะครับประจำ
มองกล้องดีครับหนึ่งสองสาม ชาติกระยาสารทของนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ว่า
หวานมัน เค็มนิดๆกรอบอร่อยครับ
อร่อยเป็นของดีของนครนายกได้เลยใช่ไหมครับแบบนี้
ครับเป็นของดีนครนายกเป็น ที่หนึ่ง ของดงละครตรงนี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ พี่ครับไอความเป็นมาของกายศาสตร์น้ำทิพย์เนี่ยมันเป็นมายังไงครับพี่
ต้องเล่าแบบนี้ค่ะ คือชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะก็มีการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมกันเนาะก็มีการกวนกายศาสตร์กันบ้านนั้นก็กวนบ้านนี้ก็กวนแล้วก็เอามาแลกกันชิม พอชิมแล้ว ของเราเนี่ยกวนแล้วเอ๊ะชาวบ้านบอกว่าอร่อย ก็มีการแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็เริ่มสั่งซื้อค่ะ เริ่มสั่งซื้อเข้ามาเราก็ทำขายทำขายไปเรื่อยๆจนมาเราจัดตั้งกลุ่ม แล้วก็มีการประกวดสินค้า OTOP อะค่ะ ของเราก็คือได้รับรองสินค้า OTOP เป็นมาตรฐานระดับ 5 ดาวอะค่ะ ก็เลยมีการจัดตั้งกลุ่มแล้วก็ทำจำหน่ายจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ